Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพร่ำหนังหลังดูกันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Wonder Woman แปดสิบสี่ หรือในชื่อไทยก็ Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นแหละครับโดยที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แอคชั่นแฟนตาซีสัญชาติอเมริกาที่ตัวหนังถ้าอ้างอิงจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี จะได้เรทที่ พี จี สิบสาม แต่ในไทยนี่ได้เรท G หรือเรททั่วไปที่ใครๆก็ดูได้ครับตัวหนังซึ่งถ้าอ้างอิงจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อีกแล้วนั่นแหละครับจะมีความยาวอยู่ที่ สองชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีแต่ถ้าเรามาดูที่เพจเมเจอร์เนี่ยจะเป็น สองชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีและที่หนักกว่านั้นคือที่เพจ เอส เอฟ Cinema เนี่ยจะลงเวลาไว้ที่ สองชั่วโมง สามสิบห้า นาทีอันนี้ก็เลยแปลกใจเลยครับว่าทำไมเวลาหนังมันไม่เท่ากันสักเวอร์ชั่นเลยครับหรืออาจจะเป็นที่เรทหนังมันไม่เท่ากับเมืองนอกครับและดูจบแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนครับเพราะหนังมี mid credit ให้ดูหลังจากที่หนังจบกันไปแล้วสักแป๊บหนึ่งครับเป็นฉาก cameo fan service สุดเซอร์ไพรส์ที่มีไว้ให้แฟนพันธุ์แท้ Wonder Woman กรี๊ดติ่งแตกแน่นอนครับซึ่งแฟนๆ Wonder Woman รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่อาจเพิ่งติดตามคุณแม่มาตั้งแต่หนังเรื่อง Bat v Sup เนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับและเป็นฉากที่เอาไว้ดูเล่นๆครับไม่ได้มีความหมายหรือว่าส่งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือภาคต่อแต่อย่างใดเลยครับและถ้าจบฉากนี้แล้วถ้าอยากกลับบ้านเนี่ยก็ลุกกลับบ้านกันได้เลยครับเพราะว่าหนังไม่มี end credit ตอนท้ายให้ดูครับหนังเป็นผลงานการสร้างของค่าย Warner Brothers ที่ based on character จาก DC Comics ครับและกำกับหนังโดยเจแพตตี้เจนกินที่เคยมีผลงานมาแล้วอย่าง Monster ในปี สองพันสี่ และ Wonder Woman ภาคแรกในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆเหตุการณ์ในภาคนี้จะเล่าต่อจากภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมาภาคนี้ก็มาอยู่กันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตามชื่อภาคนั่นแหละครับซึ่งครั้งนี้ไดอาน่าปรินซ์หรือ Wonder Woman ของเราต้องเผชิญปริศนาการกลับมาของสตีฟเทเวอร์ที่ทั้งไดอาน่าและคนดูอย่างเราๆก็เห็นจะจะกระตากันแล้วนะครับว่าตายห่านไปแล้วในภาคแรกที่เป็นการเริ่มต้นเรื่องราวที่นำพาไปสู่ความโกลาหลครั้งใหญ่แต่หนทางการกอบกู้มหันตภัยครั้งนี้ของไดอาน่าต้องถูกขัดขวางและท้าทายโดยชีต้าและแม็กเวลลอดร่วมไปให้กำลังใจคุณแม่ไดอาน่ากับการพิทักษ์โลกอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กันได้แล้วครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมและก็อย่างที่บอกไปแล้วนั่นแหละครับว่าเรื่องนี้เขาจะเล่าต่อจากหนังภาคแรกครับเพราะอย่างนั้นครับจำเป็นพอสมควรที่จะต้องดูหนังภาคแรกกันมาก่อนครับเพราะว่ามันจะมีส่วนเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันเล่าต่อกันมาโดยตรงเลยครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์และก็ความรักระหว่างคุณแม่ไดอาน่ากับสตีฟเทเวอร์ส่วนหนังอีกสองเรื่องที่มีคุณแม่ไปปรากฏตัวอย่างแบทแมนวีซูเปอร์แมนกับ Justice League เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ยังไม่ต้องไปดูก็ได้ครับเพราะเนื้อเรื่องไม่ได้มีความสำคัญเกี่ยวข้องอะไรกับหนังภาคนี้เลยครับเน้นย้ำนะครับว่าถ้าจะต้องดูภาคนี้ให้สนุกรู้เรื่องเนี่ยมันต้องดูภาคแรกมาก่อนครับและในอันดับแรกนี่ก็เช่นเคยครับก็ต้องพูดถึงส่วนดีส่วนที่ชอบของหนังกันก่อนครับอย่างแรกเลยก็ในส่วนของการเซตฉากให้มาอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นแหละครับหนังทำออกมาได้ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือตัวละครประกอบนะครับทำออกมาได้ดูดีเหมือนคนในยุค แปดสิบ เลยครับรวมไปถึงของประกอบฉากตึกรามบ้านช่องการเซตฉากอะไรพวกนี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยครับเรียกได้ว่าความเป็นยุค แปดสิบ ในหนังเนี่ยสอบผ่านกันฉลุยเลยครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยนะครับในส่วนของงานแอคชั่นครับถึงแม้ว่าในเรื่องนี้จะมีฉากแอคชั่นให้ดูน้อยไปหน่อยครับแต่เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นแอคชั่นที่เรียกได้ว่าพอดูได้สนุกเลยครับโดยเฉพาะฉาก slow ที่เป็นจุดขายก็ยังมีให้ดูกันครับและที่สำคัญดนตรีที่เป็นสกอร์หลักเพลงธีมหลักประจำตัวของคุณแม่แกเนี่ยก็ยังถูกใช้ในภาคนี้ด้วยครับมันทำให้ช่วยเร้าซีนแอคชั่นให้มันดูสนุกเข้าไปอีกครับและในส่วนของดารานักแสดงเนี่ยก็แสดงได้ดีกันทุกคนเลยครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นตัวละครหลักและการแสดงที่ดีของดาราเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวช่วยพยุงหนังไว้ไม่ให้คนดูรู้สึกเบื่อแม้จะอยู่ในช่วงเล่าเรื่องปูเรื่องที่ค่อนข้างจะใช้เวลากันนานมากในหนังเรื่องนี้ครับแล้วก็ไปเริ่มกันที่คนแรกอย่างคุณแม่กัล กาโดดในบทไดอาน่าปรินซ์หรือวันเดอร์วูแมนของเรานั่นแหละครับซึ่งในเรื่องนี้ต้องบอกว่าคุณแม่แกยังสวยไม่ส่างเลยครับและความสวยความสง่าที่สมกับความเป็น Wonder Woman ของคุณแม่แกเนี่ยถือเป็นสิ่งที่แบกหนังไว้อย่างหลักอย่างแรกของเรื่องเลยครับเรียกได้ว่าใครที่ง้างมาดูความสวยของคุณแม่เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับและในส่วนของแอคชั่นของคุณแม่เนี่ยก็มีหลายซีนที่ตื่นตาตื่นใจแม้จะไม่ได้ตื่นตาตื่นใจเท่ากับซีนเปิดบ่อนานๆเหมือนที่เราเห็นในแบทวีซุปก็ตามทีครับแต่ในแต่ละซีนของแอคชั่นของคุณแม่เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เด่นมากในภาคนี้นอกจากชุดทองที่มีไว้ประดับฉากสวยๆก็คือการใช้บ่วงบาศแห่งความจริงนั่นเองครับซึ่งในภาคนี้เนี่ยมีลีลาการใช้ที่ดู create ออกมาได้หลากหลายดีตื่นตาตื่นใจใครๆได้แค่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆภาคนี้คุณแม่ขาดเชือกเหมือนขาดใจเลยครับบางซีนอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยใช้กันเป็นสไปเดอร์แมนเลยครับแล้วก็ใช้กันชนิดที่ว่าลืมดาบลืมโล่ที่ใช้กันเป็นหลักในทุกๆเรื่องก่อนหน้านี้ไปเลยครับแหมเสียดายมากเลยครับน่าจะมีดาบมีโล่มาแจมสักหน่อยนะครับแต่เราก็ไม่ได้เห็นคุณแม่ใช้เชือกกันอย่างเดียวซะหมดนะครับปลอกแขนกับท่าหากินของคุณแม่เนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับรวมไปถึงรัดเกล้าที่อยู่บนหัวคุณแม่ด้วยครับเอามาเล่นกันเป็นเซเลอร์มูนเลยครับและสิ่งที่ทำให้คนดูอย่างเราได้ลุ้นไปกับซีนแอคชั่นของคุณแม่อีกอย่างหนึ่งคือในภาคนี้เราจะได้เห็นคุณแม่บาดเจ็บบ้างอะไรบ้างมันเลยดูทำให้น่าลุ้นแล้วก็น่าเอาใจช่วยคุณแม่ในซีนแอคชั่นบ้างกว่าเรื่องที่ผ่านๆมาครับแต่สิ่งที่ขัดใจผมในส่วนของคุณแม่เนี่ยมันก็มีบ้างในบางเรื่องครับอย่างแรกเลยก็เหตุผลของเครื่องบินเจ็ตล่องหนเนี่ยซึ่งจริงๆในหนังเนี่ยก็เอามาเล่นได้ดีนะครับแต่ถ้าจะตีความกันแบบนี้เนี่ยมันควรเอามาใช้ในซีนต่อสู้บ้างอะไรบ้างสักซีนสองซีนก็ยังดีครับและพัฒนาการความสามารถของคุณแม่ในภาคนี้มันเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาแล้วเนี่ยตอนท้ายภาคแรกครับมันเลยไม่ว้าวอะไรเท่าไหร่ครับมันเลยไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ครับสุดท้ายครับในส่วนของเสียงพากย์ไทยครับก็ยังได้คุณนกชิดชนกแย้มมามาพากย์เป็นคุณแม่เหมือนเดิมครับและก็ยังพากย์ได้ดีเหมือนเดิมอย่างที่เราคุ้นเคยกันด้วยครับผม Chris Pine ในบทสตีฟเทรเวอร์บทที่เขียนให้ตัวละครนี้กลับมาถือว่าทำได้ดีครับทำได้ในเกณฑ์ที่ดีเข้าท่าแล้วก็รับได้เลยครับจากทีแรกที่ก่อนดูเนี่ยตั้งแง่ไว้ว่าหนังไม่กล้า move on จากดาราอย่าง Chris Pine ก่อนดูเลยคิดว่าเออกูจะดูสิมึงจะแถ เอาสตีฟเทรเวอร์กลับมายังไง แต่พอไปดูหนังจริงเนี่ยโอเคเลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีซีนแอคชั่นที่มันเข้าขากับคุณแม่ในฐานะผู้ช่วยได้ดีเลยครับ มันดูไม่เกะกะดูเป็นตัวถ่วงมือถ่วงตีนคุณแม่ในฉากบู๊เท่าไหร่ครับ และในฉากคุกกิ๊กสวีทหวานเข้าพระเข้านางกับคุณแม่เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยครับ โดยเฉพาะฉากบนเครื่องบินเจ็ตเนี่ยในหนังเนี่ยมีความสวยๆงามๆให้ดูมากกว่าในตัวอย่างเยอะเลยครับ และสุดท้ายฉากที่นำพาไปสู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยมันดูเป็นซีนที่ทรงพลัง และก็ส่งอารมณ์มาถึงคนดูได้มากที่สุดในเรื่องเลยครับ แต่บทที่เหมือนจะเป็นคนหลงยุคหรือบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะที่มันดูสลับกับคุณแม่ไดอาน่าในภาคแรก มันดูแล้วผมไม่ค่อยหาไม่ค่อยประทับใจอะไรเท่าไหร่ครับ มันออกไปทางเฉยๆครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าฉากเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เห็นแล้วในตัวอย่างก็ไม่รู้นะครับ และในส่วนของเสียงพากย์ไทยครับก็ยังได้พี่กรีนอักษรดีมาให้เสียงเหมือนเดิมครับ เรื่องคุณภาพนี่ต้องบอกว่าหายห่วงเลยครับ เปโดร ปัสคาลในบทแม็กเวลลอร์ดในส่วนของดาราเนี่ยก็ถือว่าแสดงบทนี้ได้ดีเลยครับ และบทบาทของตัวละครในหนังเนี่ยก็เขียนมาได้อย่างมีมิติที่ดีเลยครับ แต่ผมมันจะขัดใจตรงที่ไม่ค่อยอินกับเรื่องราวตรงพลังของตัวละครนี่แหละครับ ที่นอกจากคิดว่าเหมือนจะบิดไม่ให้เหมือนใน comic เยอะไปหน่อยครับ อันนี้พูดตามความรู้พื้นฐาน comic DC ที่ผมไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ ผิดถูกยังไงเนี่ยใครรู้มากกว่าผมเนี่ยเพิ่มเติมได้เลยครับ คือพลังของตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยมันออกแนวแฟนตาซีจ๋ามากไปหน่อยครับ จนบางทีมันคิดว่ามันจะเยอะเวอร์วังจนเพ้อเจ้อเกินเบอร์ไปหน่อยครับ และในส่วนของจุดไคลแม็กซ์สุดท้ายของเรื่องเนี่ยเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็มีความกังขาเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขการใช้พลังอยู่เหมือนกันครับในระหว่างที่ดูนะครับ และในส่วนของเสียงพากย์ไทยนะครับก็ให้เสียงโดยพี่คมคมสันรัตนกรบดีที่แกพากย์ได้ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าใครจำเสียงแกได้เนี่ยก็แกเนี่ยแหละครับที่พากย์เสียง Star-Lord กับ Hawkeye จากหนังมาเวลเลยครับคริสเตนวิกในบทบาบาร่ามิเนวาหรือชีต้าครับเหมือนกันครับคนนี้ก็เป็นดาราอีกคนที่แสดงได้ดีแล้วก็สมบทบาทมากเลยครับแต่ถ้าวัดกันตาม comic ต้นฉบับของ DC นะครับตัวละครนี้เนี่ยก่อนดูก็กังขานะครับว่าจู่ๆจะให้มีพลังเท่ากับ Wonder Woman เนี่ยมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะตาม comic เนี่ยมีพลังด้อยกว่ากันเห็นเห็นครับแต่ในหนังเนี่ยไอการที่ตัวละครชีต้ามีพลังต่อกรกับ Wonder Woman ได้สูสีเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเขาให้ผลไว้ได้สมเหตุสมผลดีเหมือนกันครับแต่ก็คิดว่ามันน่าจะขัดกับต้นกำเนิด original ใน comic อยู่เยอะเหมือนกันเลยครับมันก็เลยคิดไปว่าในหนังนี่อาจจะตีความได้ดีแต่แฟน comic นี่อาจจะขัดใจเล็กๆได้เหมือนกันครับซ้ำร้ายซีนแอคชั่นสุดท้ายเนี่ยผมว่าหนังควรจะเล่นให้สุดกว่านี้สักหน่อยหนึ่งครับในส่วนของการให้เสียงพากย์ไทยนะครับตัวละครนี้ก็ให้เสียงโดยพี่มดอังคณาพานประทีปนั่นเองครับและคนสุดท้ายเนี่ยที่จะพูดถึงก็คือป้าลินดาคาร์เตอร์นั่นเองครับที่ออกมาเป็น cameo รับเชิญในซีน mid credit อย่างที่ผมได้กล่าวไว้แล้วข้างต้นครับสำหรับแฟนๆเนี่ยก็คงรู้จักเธอกันดีอยู่แล้วใในฐานะนักแสดงที่เคยรับบท Wonder Woman ในอดีตที่ปังและก็ดังที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อนที่จะมาถึงยุคของคุณแม่กัล กาโดดอย่างที่เราดูๆกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับและก็ซีนใน mid credit เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีนโคตร fan service ได้เลยครับและในส่วนของข้อเสียของหนังครับในส่วนแรกก็การเล่าเรื่องที่ถ้าเราไม่อินกับการแสดงของนักแสดงในเรื่องเนี่ยอาจมีเบื่อกันได้ครับเพราะใช้เวลาปูพื้นตัวละครเล่าเรื่องกันนานไปสักหน่อยครับและในส่วนนี้ก็เลยรวมไปในส่วนของเนื้อเรื่องด้วยเลยครับจากพลังของตัวร้ายที่ดูจะเวอร์วังมากเกินไปสักนิดนึงครับจนที่ดูรวมๆแล้วเนื้อเรื่องที่มันจะมีแง่คิดสาระที่พยายามส่งผ่านมาถึงคนดูเนี่ยมันเลยดูเหมือนถูกครอบอยู่ด้วยความเพ้อเจ้อของพลังเวอร์วังในเรื่องครับแถมตอนจบก็ยังจบแบบโลกสวยเกินไปสักนิดนึงครับซึ่งจริงๆไอ้ความโลกสวยเนี่ยก็ใส่มาตั้งแต่ฉากแรกๆในฉากโจรจับเด็กเป็นตัวประกันในห้างด้วยเหมือนกันครับและก็ซีนแรกซีนที่เกาะสมิธทิล่าเนี่ยก็ดูไม่จำเป็นกับเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่ครับถึงแอคชั่นในซีนนั้นเนี่ยมันจะดูสนุกก็ตามทีครับแต่มันจะเหมือนใส่มาเพื่อให้ดาราภาคเก่าๆนี่มีซีนออกแค่นั้นเองครับและในฉากแอคชั่นโดยรวมถึงผมจะบอกว่ามันดีก็ตามครับแต่ฉากแจมๆเนี่ยมันก็มีให้ดูในหนังตัวอย่างเยอะไปครับซ้ำร้ายฉากที่ไดอาน่าใส่ชุดทองสู้กับชีต้าเนี่ยมันก็จบได้ไม่น่าประทับใจเลยครับและชุดทองที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรให้ว้าวให้ได้ร้องวิวร้องว้าวกันเลยครับจะเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นชุดทองโง่ๆชุดหนึ่งก็ได้ครับจะมีประโยชน์หน่อยก็คือว่าปูทางไปหาฉากเครดิตนั่นแหละครับและก็คิดว่าน่าจะมีไว้เพื่อเพิ่มยอดขายของเล่นเฉยๆด้วยครับโดยสรุป Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เรื่องนี้เป็นหนังที่มีพลังดาราของคุณแม่กัล กาโดดในบท Wonder Woman แบกหนังไว้ได้อย่างสุดสวยและสง่างามดาราตัวหลักตัวรองที่เหลือนี่ก็เล่นดีกันทุกคนแถมด้วย cameo สุดเซอร์ไพรส์บรรยากาศยุค หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ทำออกมาได้ดีแต่ข้อเสียเนี่ยจะอยู่ที่แอคชั่นที่ถึงแม้จะดีบ้างหลายซีนแต่ก็มีน้อยเกินไปและในช่วงไคลแม็กซ์เนี่ยมันไม่มีฉากแอคชั่นที่มันถึงกึ๋นถูกใจคอหนังฮีโร่เท่าไหร่ครับเนื้อเรื่องเนี่ยถึงจะมีสาระที่ดีแต่ก็ถูกครอบไว้ด้วยความเพ้อเจ้อเวอร์วังแถมจบแบบโลกสวยไปนิดด้วยครับและสุดท้ายเลยที่ว่าน่าเสียดายที่สุดเลยก็คือหนังจบแบบไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะต่อยอดจักรวาล DC อี ยู แต่อย่างใดเลยครับมันดูแล้วกังวลว่าค่ายหนังนี้เขาจะทิ้งจักรวาลนี้ไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่แถวๆก็อตแทมแปลกๆเลยครับคะแนนที่จะให้นี่ก็จะเป็นเจ็ดเต็มสิบครับวันนี้คลิปนี้ก็จากกันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดประการใดคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยครับวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีมีเงินใช้ทุกคนครับผมโชคดีครับผม